เอ ลูกดิ้นแปลกๆแบบนี้ยังปลอดภัยอยู่ไหม รัดเข็มขัดคนท้อง ถ้าไม่อยากรู้ตัวสายเกินไป รีบมาดูคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ข่าวร้ายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ซึ่งแม่ท้องต้องรู้ว่าการดิ้นของลูกแบบไหน เป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่าเจ้าตัวน้อยกำลังมีปัญหา ทารกจะเริ่มดิ้นในช่วงอายุครรภ์ สี่ถึงหก เดือน และปกตินั้นภายใน สิบสอง ชั่วโมงต้องดิ้นเกิน สิบ ครั้งค่ะ หากน้อยกว่านี้เตรียมรีบหาหมอเลยค่ะแม่ ทารกดิ้นแบบไหนอันตราย หนึ่ง อัตราการดิ้นค่อยๆน้อยลง ภารกิจที่คุณแม่ทุกคนต้องทำคือการนับอัตราการดิ้นของลูกอย่างสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งการนับจะเป็นการตรวจเช็คความแข็งแรงของลูกอย่างต่อเนื่อง และสามารถรู้เท่าทันได้ว่าทารกเกิดสัญญาณอันตรายเมื่อไหร่ ถ้าคุณแม่พบว่าลูกเริ่มดิ้นน้อยลง น้อยกว่า สามถึงสี่ ครั้งต่อชั่วโมง เมื่อนับการดิ้นในชั่วโมงถัดๆไป หรือน้อยกว่า สิบ ครั้งใน สิบสอง ชั่วโมง นั่นแปลว่าลูกอาจกำลังมีปัญหาด้านสุขภาพค่ะ เช่น โรคเสื่อมก่อนกำหนด ทำให้ส่งอาหารและออกซิเจนไปยังลูกไม่ได้ จึงทำให้ทารกเติบโตช้าลงในท้อง ซึ่งอาจไปถึงขั้นวิกฤตได้ในที่สุดค่ะ สอง ลูกดิ้นรุนแรงช่วงหนึ่งและนิ่งไป สำหรับการดิ้นแบบนี้ถือว่าคือสัญญาณอันตรายมากค่ะ นั่นแปลว่าทารกกำลังประสบปัญหาในท้องอย่างกระทันหัน ซึ่งอาจทำให้ตัวของทารกเองเสี่ยงเสียชีวิตได้ การดิ้นแบบนี้มักจะมาจากสาเหตุหลัก คือสายสะดือพันคอลูก จึงทำให้ทารกเกิดความตกใจและพยายามดิ้น เพื่อให้สายสะดือหลุดออก แต่ก็ทำไม่สำเร็จจึงทำให้ขาดอากาศหายใจลงนั่นเองค่ะ ลูกดิ้นน้อยลงและมีอาการท้องแข็ง ถ้าเจอการท้องแข็งแทรกซ้อนด้วย ให้คุณแม่ตั้งหน้าตั้งตา นับลูกดิ้นต่อไปค่ะ ตราบใดที่ลูกยังอยู่ในอัตรามากกว่า สิบ ครั้งต่อ สิบสอง ชั่วโมง ยังคงปกติ และเป็นอาการท้องแข็งทั่วไปค่ะ แต่ถ้าลูกเริ่มดิ้นน้อยลงกว่า
Okay.
สามถึงสี่ ครั้งต่อชั่วโมง หรือน้อยกว่า สิบ ครั้งภายใน สิบสอง ชั่วโมง นั่นแปลว่าคุณแม่กำลังเสี่ยงในภาวะแท้งบุตรค่ะ เพราะหน้าที่ของแม่ต้องใส่ใจและคอยสังเกตอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับลูกค่ะ ดังนั้นการนับการดิ้นของลูกอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกในทุกวินาทีที่อุ้มท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย